เจษปรางควงคู่เคลียร์สัมพันธ์หลังรถทัวร์จอดเต็มหน้าบ้าน กำลังตกเป็นข่าวด้วยกันสำหรับคู่พระนางละครบุหงาสารีอย่างเจษเจษพิพัฒน์และปรางกัญญ์ณรัณ ล่าสุดทั้งคู่ควงกันมาพูดคุยถึงการทำงานด้วยกันรวมถึงข่าวคราวที่เกิดขึ้นในช่อง YouTube Jet's First Time เอฟ ศูนย์จุดสามสอง ครั้งแรกของเจษกับเลดี้ปราง โดยปรางเผยว่าตอนนี้โสดมาครบหนึ่งปีพอดี ช่วงนี้เป็นข่าวเลยรู้สึกว่าช่วงกลางปีจะเป็นช่วงดวงไม่ดีแน่ๆพอโสดก็โดนจับคู่ให้กับหลายคนเริ่มแรกเลยไปเป็นมือที่สาม ของที่อ้ำพัชราภากับพี่พกตอนนั้นงงเลยตื่นมามากแล้วคือเหมือนเดิมเลยเหตุการณ์คล้ายๆซ้ำๆอย่างนี้ด้านเจดก็ถามว่าเพราะมีอักษรย่อปอปลาเหรอ ซึ่งปรางก็ว่าอักษรย่อมอมาด้วยซ้ำมั้งก็มีคนเรียกฉันว่ามะปรางด้วยไงจริงๆอักษรย่อก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันถึงโยงมาก็ไม่มีอะไร แล้วก็มีพี่กึ้งก็คือจริงๆพี่กึ้งก็คือทำงานด้วยเรื่องเพลงเขาจีบไหม ไม่ได้จีบค่ะเป็นเจ้านายฟันธงค่ะต่อมาก็เป็นโอบนิดอยู่ดีๆ คนก็จิ้นกันเองเพราะว่าโอบไปให้ดอกไม้ไง ซึ่งจริงๆวันนั้นก็มีหลายคนที่เขาเอาไปให้ส่วนที่ไปกินข้าวด้วยกันก็ไปแค่ครั้งเดียวและมีผู้จัดการไปด้วย ผู้จัดการเขานัดกันจนมาถึงคนล่าสุดเจดที่นั่งอยู่ข้างๆปรางถึงกับหลุดหัวเราะก่อนจะบอกว่าให้พูดไหม ในขณะที่มีข่าวอยู่กับโอบอีกวันหนึ่งเป็นมือที่สามเฉยงงมากเจดเขาก็นิ่งๆเงียบๆอยู่แล้วอ่ะ ตามสไตล์เขาเราก็แบบเอาไงดีวะเริ่มมีคนด่าเยอะแล้วเขาคิดว่าเราเป็นมือที่สาม ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไง งานนี้เจดก็พูดขึ้นมาว่าจากละครด้วยภาพละครอะไรอย่างนี้ละครมันออนพอดี ปรางก็เลยนั่นแหละค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งนางก็ทักมาแบบว่าขอโทษไง say sorry เราก็แบบ อยากทักไปนานมากแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาหาว่าฉันขี้เสือกอีก คือเราก็อยากรู้แต่ว่าไม่กล้าถามเหมือนกัน ก่อนที่จะหันไปถามเจดว่าถามเลยได้ไหมและเมื่อถูกถามว่างั้นแสดงว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่มีใคร ปรางก็รีบบอกว่าไม่มียังไม่อยากมีด้วยค่ะ ก่อนเจดจะพูดต่อว่าเพราะรถทัวร์มันจอดอยู่หน้าบ้านครับ ถ้าเกิดไปอะไรกันตอนนี้ก็คือมันจะชนเข้ามาในรั้วบ้านแล้ว ด้านปรางก็ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงกับไม่อยากมีแฟนเพียงแต่ยังไม่พร้อมยังไม่อยากไปออกเดทกับใคร อยากให้คุยทำความรู้จักอะได้ยินดีที่จะคุยเรียนรู้ ส่วนอนาคตมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนั้นเจษก็ว่าหมอดูทักบางคนยังทักไม่ถูกเลยอย่าไปพูดถึงอนาคต